ในท่ามกลางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาทำให้หลายคนเริ่มมองหาทักษะใหม่ๆ
ทำ
เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชีวิต และการเรียนรู้ของเราไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เราค้นพบหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ
หลักสูตรขนมหวานไทยประยุกต์สำหรับตลาดสากล
เพื่อยกระดับทักษะคนไทย สร้างงานสร้างอาชีพใหม่ และจากความสนใจผู้สมัครกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนทั่วประเทศสมัครจากทุกภูมิภาคผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น
ผู้ ผ่านระบบ OFOS หรือ One Family One Soft Power โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
รวมกับ THACCA และ OFOS
หรือ One Family One Soft Power
จนเหลือผู้ผ่านการคัดเลือกจำนวน เจ็ดร้อย คนทั่วประเทศ โดย สี่ จังหวัดที่มีผู้สมัครมากที่สุดได้แก่สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี โดยผู้ผ่านการคัดเลือกถูกแบ่งเป็นรุ่นย่อยตามจังหวัด โดยกระบวนการเรียนรู้ของโครงการนี้ถูกออกแบบอย่างเป็นระบบ เริ่มด้วยการปฐมนิเทศทั้งหมด สี่ รุ่น สี่ จังหวัดดังนี้ จังหวัดสุพรรณบุรีรุ่นที่ หนึ่ง มีผู้ผ่านเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และสถานที่จัดฝึกอบรมคือ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครปฐมรุ่นที่ สอง มีผู้ผ่านเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และสถานที่จัดฝึกอบรมคือวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม ขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาญจนบุรีรุ่นที่ สาม มีผู้ผ่านเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน และสถานที่จัดฝึกอบรมคือวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจังหวัดราชบุรีมีผู้ผ่านเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และสถานที่จัดฝึกอบรมคือวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบ คนใน สี่ รุ่น โดยภายหลังจากการปฐมนิเทศ ต่อด้วยการเรียนรู้ทางรูปแบบออนไลน์รูปแบบ
และ
onsite หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง
อาหารคาว ห้าสิบ เมนูหลักตามหลักสูตรกลาง
เมนูเสน่ห์อาหารไทยและหลักสูตรขนมหวานไทยประยุกต์ สิบ เมนูรวม หกสิบ เมนู ในรูปแบบ onsite ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการปฏิบัติลงมือจริงจากเชฟโดยตรง
ผู้เข้าอบรมจะได้เรียนทำอาหารตามหลักสูตรพื้นฐานที่สถาบันรับรอง
หลักสูตรจากเล่มเสน่ห์อาหารไทยโดยเรียนทำอาหารไทย ห้าสิบ เมนูหลักสูตรขนมหวานไทยประยุกต์
และหลัก
สิบ เมนู
รวมทั้งสิ้น หกสิบ เมนูตามหลักสูตร
ส่วนผู้เรียนสามารถปฏิบัติลงมือทำด้วยตัวเอง และยังมีการระดมความรู้สร้างระบบการทำงานเป็นทีม และมีการประเมินและทดสอบสมรรถนะเพื่อวัดผลทั้งทางด้านทักษะ ความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพในการนำไปสร้างรายได้จริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถต่อยอดสร้างรายได้ผ่านเกณฑ์การประเมินจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองสมรรถนะ
และผู้ที่
และเมื่อฝึกอบรมเสร็จทั้ง สี่ รุ่น เราได้มีการคัดเลือก Success Case ทั้งหมด สิบหก คน และคัดเลือกผู้ที่เป็น The Best of Success ทั้งสิ้นทั้งหมด สี่ คน และนี่คือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเป็น The Best of Success ทั้ง สี่ จังหวัด และมาฟังความรู้สึกและแนวคิดในการเข้าร่วมโครงการนี้แต่ละท่านกันได้เลย
ทำให้เรามีทักษะแล้วก็มีมีรายได้เพิ่มค่ะ
สามารถไปต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ สามารถนำไปทำไส้ใหม่ๆ หรือเปิดร้านใหม่ได้ค่ะ เพิ่มยอดขายได้
จะนำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ในครั้งนี้นะครับ ไปพัฒนาฝีมือตนเองนะครับ ในสถานที่ที่ตัวเองทำงานครับ
รู้สึกได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตนะครับ เพราะว่าได้ฝึกทักษะการทำอาหารและขนมหวานไทยประยุกต์ครับ วันนี้ก็ได้ได้ทำมาต่อยอดนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มนะครับ ในเรื่องของยอดขาย โดยการที่เราได้พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ซึ่งเดิมนะครับที่ครอบครัวทำอยู่ก็คือทำเป็นข้าวต้มมัดนะครับ เราก็มาพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มไส้นะครับ ทำการลดขนาดนะครับของ ผลิตภัณฑ์นะครับ คือข้าวต้มมัดเนี่ยให้มีขนาดที่เล็กลงนะครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ รวมทั้งการเพิ่มไส้นะครับที่มากยิ่งขึ้นนะครับ และมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะถนอมรักษาอาหารได้ครับ เพื่อพัฒนาไปสู่การที่เพิ่มยอดขายนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ที่เป็นความเป็นไทยครับ แล้วก็นำมาเสริมรายได้นะครับ ปัจจุบันก็มีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนครับ
ทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่แค่เรียนรู้ แต่ว่าเป็นการลงมือทำปฏิบัติจริง สามารถขยายสู่ธุรกิจได้จริง สร้างงานสร้างรายได้ยังสร้างขนมไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์พร้อมออกสู่ตลาดสากล และนี่เป็นสิ่งที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพร้อมเดินหน้า พัฒนาคนไทยให้เป็นมืออาชีพ เพื่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทยให้ยืนหยัดในตลาดโลกอย่างยั่งยืน
ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่จัดกิจกรรมการฝึกอบรมเชฟอาหารไทยมืออาชีพ หลักสูตรขนมหวานไทยประยุกต์สำหรับตลาดสากลเป็นอย่างสูงครับ